โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษา และปลูกฝังปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความรักความเป็นไทย มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาท้องถิ่น โรงเรียนได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาในรูปแบบอ่างขางโมเดล เพื่อพัฒนานักเรียนที่ไม่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ และเชื่อมโยงการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ มีการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างผสมผสาน โดยช่วงที่มีการระบาด โรงเรียนได้ใช้วิธีการสอนแบบออนแฮนด์ โดยให้ครูประจำชั้นมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดที่ต้องรู้ ไปใช้ในการจัดทำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการสอน แล้วนำไปส่งให้นักเรียนถึงบ้าน แล้วรับกลับมาทุกอาทิตย์ มีการอัดคลิปการสอนลงในกลุ่มไลน์และลงในแฟลชไดรฟ์ให้นักเรียนที่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ใช้ และได้นำผลงานที่นักเรียนทำมาตรวจให้คะแนน และใช้เป็นคะแนนเก็บระหว่างภาคเรียน เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยอย่างสูงสุด โดยมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกคน และส่งเสริมให้นักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวนร้อยละ เก้าสิบ มีการเน้นย้ำให้นักเรียนป้องกันตนเอง โดยนักเรียนต้องสวมหน้ากากป้องกันตลอดเวลา มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าโรงเรียน ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้า และมีการเว้นระยะห่างในการจัดการเรียนการสอน และมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยชุดตรวจ เอ ที เค จากนักเรียนในกลุ่มเสี่ยงทุกอาทิตย์ ส่งผลให้นักเรียนปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคน มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยเน้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะสัมมาชีพ สามารถนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพระหว่างเรียน และหลังจากจบการศึกษา โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูผลิตและใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยน่าสนใจ เช่น สื่อการเรียนรู้ทวิพหุภาษา สื่อสเต็มศึกษา อีกทั้งพานักเรียนไปใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนอยู่เสมอ รวมถึงการส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลาในการสืบค้นและการเรียนรู้ด้วยตนเอง โรงเรียนมีการวัดผลประเมินผลโดยวิธีการที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพ ด้านงานบริหารงานบุคคล มีการบริหารอัตรากำลังครูที่เป็นไปตามมาตรฐานของสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้ครูได้รับการฝึกอบรม ความรู้ในการทำหลักสูตรฐานสมรรถนะ และมีการศึกษาดูงานโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรม ณ จังหวัดสตูล ด้านผู้บริหาร มีการบริหารจัดการโรงเรียนที่ดี มีภาวะผู้นำสูง สามารถดึงศักยภาพของครู นักเรียน และชุมชน ในการพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อมทุกด้าน ทั้งทางด้านหลักสูตร อาคารสถานที่ บุคลากร และการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้านการบริหารทั่วไป มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุโควิด สิบเก้า มีการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้พร้อมกับการใช้งาน และสอดรับกับวิถีชีวิตใหม่ มีการทำความสะอาด พ่นยาฆ่าเชื้อทุกอาทิตย์ มีการปรับปรุงทาสีโรงเรียนให้น่าอยู่ และปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างใหม่ทุกจุด เพิ่มจุดล้างมือด้วยสบู่และเจลล้างมือทุกห้องเรียน ด้านการบริหารการเงินและพัสดุ มีการบริหารการเงิน โดยมีการจัดทำแผนงานประจำปี และมีการเบิกจ่ายที่เป็นไปตามระเบียบ มีการจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ดีเด่นได้แก่ ได้รับการประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก และมีการส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง จนได้รับรางวัลครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ ท่าน